วัตถุดิบนะคะก็มีไข่ขาว น้ำซุป น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปสูตรคีโตนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตร เอ่อ เราจะแปะคลิปไว้ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้น้ำเปล่าได้นะคะ ซี่โครงหมูตุ๋นค่ะ กุ้ง ไข่ออนเซ็น ไข่ออนเซ็นเราก็มีแปะคลิปไว้ด้านล่างนะคะ ขิงซอย ผักชีสำหรับโรยหน้าและพริกไทยนะคะ เทน้ำซุป และไข่ขาว ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ คนไข่ขาวและน้ำซุปให้เข้ากันก่อนนะคะ นำน้ำซุปและไข่ขาวที่ผสมกันเรียบร้อยแล้วมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตว่าไข่ขาวจะเริ่มข้น หรือคนประมาณห้านาทีค่ะ คนจนไข่ขาวจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็ยกลงได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อโจ๊กไข่ขาวแล้วนะคะ เราก็มาเติมโปรตีนด้วยซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ ตามด้วยกุ้งนะคะ ไข่ออนเซ็นค่ะ พริกไทย ขิงซอย และผักชีนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ โจ๊กไข่ขาวสูตรคีโตของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ